เอาละครับทุกท่านครับต่อไปนะครับเป็นการแข่งขันนะครับในรอบรองชนะเลิศสำหรับทีมของผู้หญิงนั่นเองนะฮะ Women Team นั่นเองแหละนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะผมจะ run ต่อไปสำหรับการแข่งขันกันเลยผู้ที่ผ่านเข้ามานะครับใน Pool A อันดับหนึ่งจาก Pool A นะครับพบกับอันดับสองจาก Pool B นะครับนั่นก็คือนะฮะคู่ต่อไปนะครับนั่นคือ Chonburi Mermaids พบกับ Chiangmai Roses ลงสนามเลยฮะ ถ่ายภาพรวมกันฮะ ถ่ายภาพกันก่อนครับ warm ได้เลยครับ warm up ได้เลย
เอาละครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ การแข่งขันบาสเกตบอลสามคูณสามนะครับ รายการ สาม บี แอล Thailand นะครับ ท่านกำลังจะได้รับชมในรอบรองชนะเลิศนะครับ คู่แรกจะเป็นการพบกันระหว่าง Chonburi Mermaids นะครับ พบกับ Chiangmai Roses ในขณะที่ คู่ที่สองนะครับจะเป็นมหานครแองเจิลนะครับ จะพบกับทางธนบุรีนะครับ นี่ครับดาวเด่นในรายการนี้ของทางทีม Chonburi Mermaids นะครับ ฮาคูมิ นักบาสเกตบอลสาวจาก โปรลีกของญี่ปุ่นนะครับ ต้องบอกว่าระดับโลกที่แท้จริงครับ นี่ก็เป็นรายนามผู้เล่นของทางทาง Chonburi Mermaids นะครับ แล้วก็ผู้เล่นของ Chiangmai Roses ครับ เอาครับเกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ รอบรองชนะเลิศคู่แรก Chonburi Mermaids อยู่ในชุดสีน้ำเงินครับ Chiangmai Roses อยู่ในชุดสีแดง มิยาสกิยิงลูกนี้โดนบล็อกครับแล้ว เป็นมิซากิ มิซากิยิงสองคะแนนไม่ได้ครับวรการเก็บ rebound ได้ส่งมาที่มิยาสกิยิงสองคะแนนไม่ลง ตามไปเก็บ rebound ยังได้ครับ shot clock ตั้งใหม่นะครับ แล้วข้ามเข้าไปเองกระแทกหนึ่งทีได้พื้นที่แล้วก็ยิง ได้ไปครับหนึ่งคะแนนแรกของทาง Chonburi Mermaids แล้วบอลออกนะครับ เป็นบอลส่งเข้าเล่นของทาง Chiangmai Roses หมอนอิงครับพิชยาภายิงสองคะแนนแรกเลยครับโอ้โห พิชยาภาเผือกรักษาครับแล้วประกบติดนะครับ ยิงสองคะแนนเหมือนกันไม่ได้วรการยังตามมาเก็บ rebound ได้ครับ ส่งไปที่ทาคุมิทาคุมิ cross ข้ามเข้าไปหลุดเลยครับไม่มีใครเข้ามาประกบเลยครับตามมาไม่ทันมิซากิ ส่งบอลออกมาให้กับหมอนอิงพิชยาภาโยนข้ามหัวมาขึ้น reverse เรียบร้อยครับมิซากิ ส่งบอลออกมาครับ มิยาสกิกลับไปที่วรการวรการขึ้นยิงเช็ดแป้นเรียบร้อยได้หนึ่งคะแนนแล้วได้ลูกโทษแถมอีกหนึ่งลูกครับ ทางมิยาสกินี่เดินมาบอก best เลยครับ the best ครับลูกนี้ วรการนะครับจะได้ยิงลูกโทษแถมอีกหนึ่งลูก ลูกโทษ เก็บไปครับ ขึ้นนำเป็นสี่ต่อสามคะแนน แล้ว ตัดบอลมาได้นะครับทาง Chonburi Mermaids ทาคุมิครับอย่างที่เห็นนะครับเธอยังไม่หยุดวิ่งเลยตั้งแต่เกมแรกนะครับ ในขณะเดียวกันก็ยังไม่หยุดยิ้มด้วยนะครับโอ้โห เรียกว่าความฟิตนี่เต็มร้อยจริงๆวรการวรการพลิกขึ้นยิงไม่ได้ พิชยาภาเก็บ rebound ได้ครับ ส่งออกไป แล้วไม่ยิงครับหลอกข้ามเข้ามาเลลูกนี้ไม่ได้แต่มิซากิเก็บซ้ำไม่ลงวรการเก็บ rebound ได้ครับ ไม่ได้ครับ จุฑามาศเก็บ rebound ออกมาให้กับทางพิชยาภา พิชยาภายิงสองคะแนนไกลลูกนี้ไม่ลงแย่ง rebound กัน มาแม่เข้ามายังเก็บบอลได้นะครับมิซากิมิซากิ ออก reverse ลูกนี้ไม่ได้ปัดบอลออกมา ญี่ปุ่นเจอญี่ปุ่นนะครับ มิยาสกิยิงสองคะแนนเรียบร้อยครับเอาละครับมิยาสกิ แล้วก็ตามประกบโอ้โหโดน ได้ฟาวนะครับ ยกมือขอโทษนะครับแม่มาจากประเทศเดียวกันนะครับมิซากิมิยาสกินี่ แล้ว ชลบุรีครับ ส่งบอลมาอ้าวโดนตัดบอลไปโดย มิซากิ มิซากิหาคนจ่ายอยู่ออกมาข้ามเข้าไปเลซ้ายเรียบร้อยครับแม่ ลูกนี้สวยงามจริงๆครับจุฑามาศ แล้วโยนข้ามหัวมา ทิพรัตน์ ทิพรัตน์มาที่มิยาสกิขึ้นยิงเช็ดแป้งง่ายๆลงไปครับ หมอนอิงพิชยาภายิงสองคะแนนไม่ลง เก็บยังได้ครับแม่แต่จับบอลไม่อยู่ครับตัวถลำออกไปแล้ว เป็นบอลออกไปครับ Chonburi Mermaids ครับจะได้ ส่งบอลเข้ามาเล่นครับ มิยาซากิโดนมิซาตนทางพิชยาภาเผือกรักษาประกบติดเลยครับแล้วทาคูมิเงียบๆไปครับเกมนี้ ยิงสองคะแนนไม่ลง มิซากิมิซากิส่งออกมาให้กับทางพิชยาภาพิชยาภายิงสองคะแนนไม่ลงทาคุมิตามไปเก็บ rebound ได้ครับ แล้วไปที่มิยาซากิโดนกระแทกลูกนี้เสียฟาวครับทางมิซากิ เสียฟาวให้กับทางมิยาซากินะครับ ไคโตะมิยาซากินะครับหลังเสื้อเธอ สกรีนว่าไคโตะนะครับ ทาคุมิ มาที่ มิยาซากิยิงสองคะแนนเอาครับเกมนี้ยิงสองคะแนนลงไปสองลูกครับมิยาซากิเกมที่ผ่านมานี่เธอเงียบๆไปนะครับในขณะที่ทาคุมิครับกลายเป็นว่าเกมนี้เงียบๆไปครับมิยาซากิมาแทนครับ สลับกันมาครับคู่นี้
เปลี่ยนตัวอีกครั้งครับส่งหมายเลขเก้าสิบเก้าลงไปเล่นครับเชียงใหม่
เป็นบอลของ Chonburi Mermaids สกอร์ตอนนี้นี่เก้าต่อสี่คะแนนนะครับ แล้วมิยาซากิยิง เรียบร้อยครับ คือนำเป็นสิบต่อสี่ พิชยาภายิงสองคะแนนไม่ลงแรง rebound กันเป็นจุฑามาศวิ่งเข้ามาเก็บง่ายๆเลยครับซ้ำลงไปสิบต่อห้าครับ Chonburi Mermaids ยังคงนำอยู่นะครับแล้วมิยาซากิพยายามจะได้เข้าไปโดนจุฑามาศตีบอลออกไปครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวเอามิยาซากิออกไปพักนะครับส่งทางวรการลงมา ตอนนี้ก็น่าจะต้องเป็นทาคุมิแล้วครับข้ามเข้าไปเก็บแรงมานานครับทาคุมิ ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนแล้วก็แม่ ไป ไปปัดบอลในขณะที่ผู้เล่น ที่จะเป็นฝ่ายบุกยังไม่พร้อมนะครับ ก็ โดนเตือนไปนะครับทาง ทาคุมิแล้วเป็นมิซากิขึ้นเลซ้ายลูกนี้ไม่ได้ครับยกมือขอโทษเลยครับโอ้โห คนไทยหรือญี่ปุ่นครับแล้วก็วรการยิงสองคะแนนลูกนี้ไม่ตรงห่วงเป็นบอลออกไป
ยินดีต้อนรับครับแฟนๆนะครับที่ สาม บี แอล Thailand ฮะการแข่งขัน
Chonburi Mermaids ครับ Chiangmai Roses อาข้ามเข้าไปง่ายๆเลยครับทางพิชยาภา ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนครับ สิบเอ็ดต่อหกคะแนน พิชยาภา พิชยาภายังคง พิงหาช่องอยู่นะครับแล้วก็หมุนหมุนขึ้นไม่ได้ส่งออกมาให้กับจุฑามาศยิงหนึ่งคะแนนเรียบร้อยครับ ตามมาเป็น สิบเอ็ดต่อเจ็ดคะแนนแล้วลูกนี้แย่งกันครับแม่ ทาคูมิกับทางมิซากิ งัดกันล้มลงไปครับ
เชียงใหม่โรสนะครับได้บอลครับคือมีการดึงกระชากกันด้วยนะฮะ
Chiangmai Roses ครับ พิชยาภา พิชยาภายังหมุนหาช่องอยู่แล้วก็ขึ้น layup ลูกนี้เอาจนได้ครับ ตามมาเป็นแปดต่อสิบเอ็ดครับตอนนี้แล้ว jump ball
บอลนะครับเป็นบอลของเชียงใหม่โรส
jump ball ครั้งนี้เป็นบอลของทาง Chiangmai Roses นะครับแล้วก็ขอเวลานอก แม่ สนุกจริงๆครับบาสคู่นี้ครับเป็นรอบรองชนะเลิศคู่แรกนะครับ Chonburi Mermaids นะครับในชุดสีน้ำเงินพบกับทาง Chiangmai Roses นะครับชุดสีแดง
แก้เกมกันเพื่อตีเสมอกับเวลาอีก
บาสเกตบอลสามคูณสามรายการ สาม บี แอล Thailand ครับจัดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยครับ เป็นต้องเรียกว่าเป็นรายการระดับโลกนะครับ ที่ มีแต้มคะแนนทางฟีบ้านี่สูงมากครับในโซนสีชมพูเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ประเทศไทยนี่มีคะแนนเพิ่มมากขึ้นนะครับใน บาสเกตบอลประเภทสามคูณสามครับ
ตัวนะครับเอา
เอาละครับกลับมาชมเกมการแข่งขันกันต่อครับมิสกิ มิสกิไม่มีคนก็ขอยิงบ้างครับไม่ได้ ทาคูมิเก็บ rebound ได้ส่งให้มิยาซากิแล้วข้างในว่างๆครับวรการสอดมาเอาบอลไปได้ไปอีกหนึ่งคะแนนสิบสองต่อแปดครับ Chonburi Mermaids นำแล้วมิซากิโดนตัดบอลไปได้แล้วเป็นวรการครับขอยิงสองคะแนนเรียบร้อยครับโอ้โหสิบสี่ต่อแปดครับ มาแล้วครับวรการแล้วมิซากิขึ้นลูกนี้ layup ลงไปได้มาอีกหนึ่งคะแนนครับทาง Chiangmai Roses สิบเอ็ดต่อแปดครับหลุดอีกแล้วครับทาคูมิ วิ่งสอดกันดีจริงๆครับแหมเหมือนเล่นกันมานานนะครับ
เมอร์เมดนะฮะในรอบนี้
พิชยาภาพิชยาภาพยายามจะหมุนอีกแล้วแล้วก็โดนคว้าบอลไปเลยครับทาโดยทาคุมิ jump ball ครับ
ตัวครับส่งหมายเลขเก้าลงไปเล่นเหมือนเดิม
อารมณ์ดีนะครับทาคุมินี่
มานะครับ
Jump ball ครั้งนี้นี่เป็นของทาง Chonburi Mermaids ครับทาคุมิทาคุมิออกมาที่มิยาซากิยิงสองคะแนนไกลลูกนี้ไม่ลงมิซากิเก็บบอลได้ออกมาที่พิชยาภาพิชยาภายิงสองคะแนนเรียบร้อยครับตามมาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบห้าครับตอนนี้ Chiangmai Roses นี่เริ่มทำคะแนนไล่เข้ามาแล้วครับ วรการวรการหลอกหนึ่งทีขึ้นยิงหนึ่งคะแนนไม่ลงครับแล้วก็แย่ง rebound กันแต่ยังเป็นบอลของทางชลบุรีเมอร์ทาง Chiangmai Roses ครับ พิชยาภาสองคะแนนอีกแล้วครับโอ้สองคะแนนสองลูกติดครับหมอนอิงของเราครับพิชยาภาเผือกรักษา เยาวชนทีมชาติไทยรุ่น ชิงแชมป์โลก ยู สิบเก้า เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ หมอนอิงนี่ แล้วก็ shot clock violation ครับหมดเวลา shot clock เป็น turnover นะครับ บอลไม่โดนห่วงภายในเวลาสิบสองวินาทีนะครับก็หมดเวลา shot clock ครับเสียการครอบครองบอลให้กับฝั่งตรงข้ามแล้วก็หมอนอิงครับ จุฑามาศ จุฑามาศหมุนลูกนี้แม่เสียดายบอลหลุดมือแต่ยังเก็บมาได้ยิงลูกนี้ไม่ลงมิสกิพิงจนเอาบอลมาได้ครับแล้วก็ไล่มาแล้วครับเอาละครับ แม่ห่างๆอยู่ดีๆครับอยู่ดีๆตามมา สิบห้า สิบสี่ เฉยเลยถาคุมิต้องโชว์ฟอร์มแล้วครับแล้วขึ้น layup ลูกนี้ลงไปออกมาที่หมอนอิง พิชยาภาพิชยาภาเจอกับทางทิพรัตน์ขอดข้ามเข้าไปหลุดครับโอ้โห กระดูกหนากว่าเยอะครับทาง พิชยาภาเผือกรักษานี่ ถาคูมิเจอพิชยาภาฟาวครับ พิชยาภาไปสกัดนะครับลูกนี้ก็เสียฟาวไป เป็นฟาวทีมครั้งที่สี่เท่านั้นนะครับ ในขณะที่ Chonburi Mermaids นี่ยังไม่ฟาวเลยครับแม่เซฟฟาวได้ดีจริงๆครับ ทิพรัตน์ที่ทาคูมิ มิยาสกิมาอาวอนแล้วก็พยายามจะข้ามเข้าไปข้างใน step back ยิงหนึ่งคะแนนลูกนี้ไม่ลงเก็บ rebound ได้ครับ เอาจ่ายออกมาโดนทิพรัตน์ตัดไปเลยครับแม่ และเอาจ่ายจะโดนตัดเหมือนกันหรือเปล่าแย่งบอลมาจนได้ครับทาง Chiangmai Roses แล้วเป็นมิซากิเลี้ยง baseline มาโยนลูกนี้ไม่ลงโดนตัดบอลจากด้านล่างแล้วกรรมการแจ้งว่าเป็นฟาวล์โดทาคูมิครับไปตีฟาวล์มิซากิ ต้องดูว่าจะเป็นลูกโทษลูกโทษนะครับ มิซากิจะได้ยิงลูกโทษ อ่าไม่เป็นนะครับฟาวล์ ก่อนที่จะ action of shooting นะครับก็จะเป็นส่งบอลเข้าเล่นธรรมดาครับ Chiangmai Roses เอาอีกแต้มหนึ่งเสมอครับเอาละครับ เล่นไปเล่นมาเสมอกันอย่างนั้นครับแล้วก็ทาคูมิขึ้น reverse ลูกนี้แรงเกินไป พิชยาภาไปเก็บบอลออกมาได้ มิซากิจะทำ นำหรือเปล่าไม่ได้ครับแหม ต้องชื่นชมทางพิชยาภาเผือกรักษาครับเกมนี้นี่โชว์ฟอร์มร้อนแรงจริงๆครับหมอนอิง ยิงสองคะแนนสองลูกข้ามเข้าไปวางอีกนะครับโอ้โห
เมอร์เมดไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ลุ้นกันต่อไอ้ เชียงบอล เคโกเคโกมาวรการวรการมองไอ้ยังมีการบล็อกเซาขึ้นแล้วก็ไอ้ยังไงวรการยังลังเลช็อตคล็อกมาตก
วรการ วรการวรการยังไงดีครับออกมาที่ทาคุมิยิงลูกนี้โดนพิชยาภาบล็อกครับแล้วก็ shot clock violation ครับ โอ้โหใช้เวลานานเกินไปหน่อยครับหาช่องยิงไม่ได้ช็อตไปดื้อๆครับทาง Chonburi Mermaids พิชยาภาเอาอีกแล้วครับโอ้โหพิชยาภาเผือกรักษา อะไรกันครับนี่หมอนอิง ทำคะแนนนำแล้วครับเชียงใหม่ แล้วทาคุมิ ทาคุมิเจอมิซากิไปไม่ได้เอาตัวรอดมาได้สะบัดออกมามิยาซากิยิงสองคะแนนเหมือนกันครับสิบแปดเท่าเอาละครับดีกาครับงานนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสี่สิบเอ็ดวินาทีครับ
ใหม่ เชียงใหม่โรส มาสกียามิโก
มิซากิ มิซากิยิงไกล โอ้โหไม่ลงครับ มิยาซากิเก็บ rebound ได้
วรการตัด
มาให้กับวรการวรการกลับไปที่มิยาซากิยิงสองคะแนนไม่ลงวรการโอ้โหสูงกว่าเยอะครับแล้วก็พลิก
ตัดสินใจโอ้โห
จ่ายให้กับทาคุมิวิ่งสอดมาดีครับเอาเจ้าครับสิบเก้าต่อ สิบแปดครับ
ลูกนี้ลูกจากของ
ชลบุรีเมอร์เมดต้องดูนี่ครับพิชยาภาเผือกรักษา
ยอดเยี่ยม
พิชยาภาเผือกรักษาหลอกเข้าไปพิงลูกนี้ได้ฟาวครับโอ้เรียกฟาวเอาจากทาคุมิจนได้ครับ หมอนอิงครับพิชยาภาเผือกรักษา เยาวชนทีมชาติไทยนะครับคนนี้
ฟรีโธ หนึ่งบอลนะครับ
เหนื่อยนะครับ สิบนาทีไม่ได้พักนี่
โอ้สนุกจริงๆฮะ
ลูกโทษ
เก็บได้ครับ
เก็บไปครับสิบเก้าเท่าครับเอาละครับใครยิงสองคะแนนลงนี่ชนะเลยนะครับ
จากหน้าบอลบอล
วรการวรการออกไปที่มิยาซากิโอ้โห จบเกมครับโอ้โหยิงแบบนี้นี่เชียงใหม่ได้แต่ยิ้มครับ
ต่อ
Chonburi Mermaids เอาชนะ Chiangmai Roses ไปด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้าคะแนนครับ เข้าไปรอชิงชนะเลิศในรอบแรกครับ
ครับเหลือเวลาห้าสิบ
จะพบกับผู้ชนะในคู่ต่อไปครับ
เอาล่ะนั่นหมายความว่านะครับ ชลบุรีเมอร์เมดครับผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะฮะ โอ้โหลุ้นเหลือเกิน เบรกกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับระหว่างเบรกนี้ขึ้นไปนั่งได้นะฮะต้องสองฝั่งสแตนนะครับ ชนะเลิศนี้ สองคะแนนทูพอยต์หมายแต้มยังไม่ขยับครับเชียงใหม่ลูกนี้ข้ามลูกนี้วางซ้ายด้วยหนึ่งคะแนนมาคุมิส่งมาเคโกะลิงลูกนี้โอ้โห เชียงใหม่ยิง ได้อีกหนึ่งคะแนนไล่ตามมาเหลือเกินโอ้หลุดไปได้ยังไงแล้วก็วางลูกนี้ทาง ไม่พลาดนะวรการโอ้โหสวยงามครับวรการลูกนี้ ยิงเองได้ไหมโอ้โหชมการแข่งขันกันนะฮะ เรือชคองมีสิบสองเขายิงโหบอลอีกดอกลูกนี้แล้วก็โอ้โห เกโกลูกนี้เพื่อตีเสมอมาตีเสมอเลยวรการลูกนี้พยายามจะเกโกยิงไกลโอ้โห หมดเวลาการแข่งขันครับ